ไม่เห็นมีอาหาร มานี่แม่ถือ
ขอช้อนหน่อยค่ะ พร้อมยังไม่ได้ พร้อม ของน้องจานเขายังไม่ได้ใช่ไหม กินน้ำแกงอ่อมด้วย ขอบคุณแล้วเดี๋ยวเราไปที่ช้อนหน่อย หมูก็ให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีเอาน้ำอ่อมให้หน่อยดิน้ำอ่อม
น้ำอ่อม
อืม
เอาแต่น้ำเหรอ
อืม มันเนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อหมู ผักเอาไหม
ไม่เอา
อย่างไรหอมหอม กินไปก่อนเดี๋ยวข้าวมันก็มาเสิร์ฟ
มาแล้ว
อืม
แบบ ตัวใหญ่
น้ำ
ไม่กินไข่ น้ำปลาร้า
อืม
อร่อยไหม เส้นเอาไหม
เอานิดนึง
อร่อยพริกไทยด้วย กินได้เหรอ
ฮะ ได้นิ่ม
นิ่ม
ๆอืม
งานไข่ตุ๋นเนี่ยยายนั่งกินได้ ไม่ยายไข่
ฮะเอา
ร้อนนะ
อืม
กินก่อนเลยครับ
ลองร้อนนะร้อนนะลูก ไม่หรอส้มตำอร่อย อร่อยกว่าข้างนอก
อืม
กินกับน้ำจิ้มไม่ได้
ได้ตู้ไปซื้อก็ได้แล้วแต่อย่างนี้ก็กิน กินเร็วๆ
กินข้าวก่อน
น้ำปลาร้าดิ
อืม
อร่อย โอ้โหนี่ขนาดอันเล็ก
จะเอาเอง
เนาะ
กระดาษ
เผ็ด
อืม
เอาไหมไข่ตุ๋นน้ำปลาร้านัวมากไม่เอา
เราสุด
เอาน้ำจิ้มนะ เป็นไรยายเผ็ดเหรอ
เผ็ด
น้ำปลาร้า
บอกแล้วยาย
<laughs> นะ
บอกแล้ว
บอกแล้ว <laughs> เออ
แซ่บเวอร์
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้
อะไรอ่ะ
ทำให้
ทำได้
โอ้ย
มาตรงน้ำจิ้ม
ยายเคี้ยวไม่ได้ปลา ฮะ แห้ง <laughs> มันกรอบ
อันนั้นอะไรนะ
แกงอ่อม สวัสดีค่ะป้าจ๋าตอบแฟนคลับ แกงอ่อม
เอาแกง
10 คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาทานข้าวค่ะ
ตัก
ป้าทักอยู่เลยไม่สะดวก <laughs>
อร่อยเวอร์ ติดใจ เอาไหมปลา
ยัง เดี๋ยวให้ดูวิวก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง
ดูเหรอมานี่มาเสียบนี่เลย
นะ วิวของร้านก็สวยนะ เดี๋ยวป้าว่างป้าตามไป ไม่ได้เอามา <laughs> ไม่ได้พกมาด้วย วิว ไม่นั่นนะให้ดูนู่นน่ะ อืม <laughs> นุ่นเขามีตรงนู้นด้วยแต่ว่าไม่ได้ไปตรงนู้นแดดร้อน เวลาเลื่อนมันติดเสานิดนึง
สาวสำหน่อยสาวสำหน่อยก็อีกกะอุย
ขอมือเลยด้วยจ้า
หอมอยู่ที่หอมเนี่ยมากินอาหารอีสาน
อืม ชอบอะดิ
โอ้เผ็ด
ส้มตำเผ็ดมาก
มาห้าคนค่ะ
กรอบอร่อยมาก อร่อยทุกอย่าง
เดี๋ยวป้าก็ลงแล้ว มันไม่
ไม่เผ็ด
น้ำต่อกันนะ
สะดวก
ไม่เผ็ดนะเพียง อ่อนมาก
ออนตัวเขากำลังเป็นกระแส
ฟันแม่คือบาดท้าย
ฮะ
ฟันแม่เหมือนบาดท้าย
หนูฮะคือ
ขอทิชชู่หน่อย เดี๋ยวลองที่สามมีอารมณ์เอากันลูก
มัน ชอบทำแบบ
ไม่ได้ยิน
บอกแล้วมันก็ได้ยิน
<chuckles> เสียบกับหูไง
เป่าก็จะพอรู้
ร้อนลูก
โรแมน
แล้วเป่าแล้ว
โรแมนครับ
กัดซ้อนแล้วเสียบจนกัดซ้อน
<chuckles>
ยางกินของที่ละ
ก็เลย
แบตกูเข้าไหมอีหมี
ยังไม่เอา
แม่จะทำให้แม่
เข้าอยู่80แล้ว
อาทีอย่างนี้เข้าดี
เอาสายเครื่องต่อลง
กูยังไม่ได้กินปลากระพงเลยว่ะ
ไม่กินเลย
หอนอ่ะก็
อร่อยกรอบมันหมูด้วย
กระจอกกรอบเพิ่มนั่นเสียอีบ้า
กรอบมันอ่ะ แย่
แบบต้มยำ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
อย่างอะไร
เขาบอกไหม
โอ้โห
มัวแต่รีบไง
หมด หมดแล้ว
อ๋อข้าวจะหมดหม้อแล้ว
ตักไปก็
ไอ้นั่นก็กินแบบปลามาเขากินมาได้
<chuckles>
เออก็เดี๋ยวเอาเข่าไว้หน้านะ กินแล้วกินข้าวเยอะๆกินมาก กินไม่หมดเลย
เขาหิวพอดีไง
กินหมดมาก ยายจ๋าสู้น้องนาวาไม่ได้เลยนะ
เออเดี๋ยวก็หมดแล้วเดี๋ยวก็หมดแล้วกินแล้วกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ยายยัง น้องจ๊ะจ๋าเคี้ยวไม่ทันน้องนาวาแล้ว
โอ้ไม่สู้ <chuckles>
เอาปูด เอาปูดมาให้กูหน่อย
ไม่ได้กินข้าว เอาอีกไหมข้าวอ่ะ
แล้วหมู ทำหมูหงด้วยเดี๋ยวบิดไม่คิดว่าส้มตำในคาเฟ่จะอร่อยกว่านี้
แสดงว่าชาเย็นมันต้องอร่อย
เผ็ดมากเลยเนาะ
จ๋าเห็นไหมอย่าง
เอาน้ำให้หน่อยดิน้ำ
สู้แห้งอยู่นะจ๊ะจ๋าบอกว่า
คนมันเยอะไง
น้องจ๊ะจ๋าไม่ยอม
<chuckles>
อยู่แห้งแล้วนะวะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยตัวหนูยังกินของ
อร่อยไหมลูก
อยากมานานแล้วกว่าน้ำส้มตำ
เออ
จำเผ็ดได้ยาย
อืมเผ็ด
จ้า
โอ้
เหลือแค่มันเค็มมันนัวมันอยู่แถวมันมากเลย
มากินเค็ม อยากให้กินปลาด้วย
ได้กัน
ไม่ปลา ไม่ปลาอ่อนปะ
12 นาทีแล้วป้าขอลงก่อนนะ
ทาน
<chuckles>
ไปใส่บาตรประกาศ